สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะฮะ เราอยู่ที่นี่นะครับ อิจิเสนาธิการนะฮะ หลังจากเมื่อกี้เราเก็บตาประทับผู้พองราดากอนมาแล้วเราก็วาร์ปมาที่นี่เลยนะครับ ทำไมล่ะครับ เพราะว่าที่นี่มีของดีๆขายอยู่นะฮะ มันคือสุดยอดเลย เสริมพลังอาวุธได้นะฮะ เกี่ยวกับโนครอน เกี่ยวกับบลาย เออ มี quest ให้คุยนะครับ ผมจะซื้อของนะฮะ ที่นี่มีหินเบอร์หนึ่งเบอร์สอง ซื้อไม่จำกัดนะฮะ ลูกละ สองสามพัน โคตรแพงเลย ส่วนเบอร์สามเบอร์สี่ให้ขายให้อย่างละสามเม็ดเท่านั้นนะฮะ แล้วนี่นะฮะ ตาคาเรียนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาถึง quest เลนนี่แล้วนะครับ ยังไม่ได้จบ quest เลนนี่ซะทีเดียว เจ้าคนนี้จะมี ของนี้มาขายให้นะคือ ตาประทับคาเรียช่วยลด FP ที่ใช้กับทักษะต่อสู้นะครับ เครื่องรางรูปราชวงศ์บนโลนะฮะ ลด FP ที่ใช้กับทักษะต่อสู้นั่นเองนะเถ้าสงครามอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นตาที่มอบให้กับอัศวินคาเลียซึ่งเป็นผู้ติดตามใกล้ชิดเจ้าหญิง เจ้าหญิงในยามนั้นมีเพียงผู้เดียวคือเลนนี่บุตรแห่งเลนนาล่า ผมก็จะซื้อเลยนะครับ ปุ๊บ เรียบร้อยนะฮะ คราวนี้มาดูกันนะครับ เรา นะติดไฟลาดานอยู่นะครับ เราใช้ FP อยู่ที่ สิบสี่ ใช่ไหมครับ ผมจะพ่นนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เฮี้ยนหลอดนะฮะ เฮี้ยนเลย แบ่ คราวนี้เราก็จะมาใส่กันนะครับ ตราประทับนั่นเอง ไม่ใช่สิ ตาคาเรียนะฮะ ฟึบ พอใส่ปุ๊บ เรามาดูกันซิว่า อุปกรณ์ของเรา นี่ FP เหลือเจ็ด เหลือสิบเอ็ด เองนะครับ นี่ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ผมจะเอาออกนะ ฮึบ แล้วเรามาดูนะครับ สิบสี่ นะครับ นี่ แต่พอใส่ไปปุ๊บ ก็เหลือ เท่าไหร่ สิบเอ็ด นะครับ นี่ FP ที่ใช้นี้เหลือ สาม เองนะฮะ ลดลงนิดหน่อยนะครับ ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ มากินเลย โอ้ ไม่เต็มด้วย <laughs> ดูนะฮะ หนึ่ง โอ้ ลดสอง สอง สาม ครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมีคนบ้านะสิบสี่ สิบห้า สิบห้าทีนะฮะ ได้เพิ่มอีกตั้งสองทีเนี่ยอย่างหรูนะครับแล้วก็ไม่มีการลดทอนค่าพลังอะไรอย่างอื่นเลยนะครับก็ทุกคนต้องมาเก็บที่นี่ฮะมาเก็บไอ้ตรานี้นะครับ <laughs> เพื่อความสนุกสนานในการปล่อยไฟปูดๆนะฮะแล้วก็เถ้าสงครามอย่างอื่นด้วยนะครับ เอแล้วเขาลดเกี่ยวกับมนตราบ้างไหมเนาะ คงไม่ลดนะฮะเพราะว่ามันจะมีเครื่องรางอีกประเภทหนึ่งนะครับช่วยลด FP กับเวทมนต์นะฮะแล้วก็มนตรานั่นเองนะครับโอเคในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับมาเก็บกันให้ได้เลยนะครับ เครื่องรางชิ้นนี้ นี่ เครื่องรางรูปราชวงศ์บลโลนะ สวัสดีครับ